เขาเริ่มจะบอกลา เธอก็มาทิ้งใจ และเก่ายังไม่หาย
วันที่ 13 ธันวาคม 2559 ขณะที่นางสาวสุภัคสร พลไธสง หรือน้องหญิง นักร้องสาวทอมอายุ 28 ปี กำลังออกจากแมนชั่นย่านซอยเพชรเกษม 116 เธอก็ถูกชายฉกรรจ์อุ้มขึ้นรถหายตัวไป เกิดอะไรขึ้นกับน้องหญิงกันแน่ ทีมงานพลิกปูมตรวจสอบประวัติของนักร้องสาวคนนี้ ประมาณ 2 ปีก่อนภาพของนักร้องสาวสวยของน้องหญิงก็หายไป เปลี่ยนลุคกลายเป็นทอมสาว ผมสั้นใส่สูทขึ้นร้องเพลง และเป็นที่รู้กันคือเธอมีแฟนเป็นสาวใหญ่หน้าตาดีชื่อกันนิกาหรือดาว และดาวก็คือผู้หญิงที่โทรศัพท์มาบอกกับแม่น้องหญิงว่า น้องหญิงถูกอุ้มไปสั่งสอน ดาวคือใครกันแน่
ไอ้ดาวมันติดใจนักเขาร้องเพลง
แม่น้องหญิงยอมรับว่าความรักของลูกสาวกับแฟนสาวนั้นแท้จริงเป็นรักสามเศร้า เนื่องจากดาวคือภรรยาน้อยของนายตำรวจระดับพันตำรวจเอก ปัญหารักสามเศร้าเราสามคนดูท่าจะไม่ลงตัว มีเหตุหึงหวงจนเกิดเรื่องต้องเคลียร์กันหลายครั้ง และต่อมาก็มีการเตือนที่รุนแรงมากขึ้น คือส่งชายฉกรรจ์ไปทุบรถจนกระจกแตกยับ ความสัมพันธ์ซับซ้อนขึ้นไปอีก ถ้าอ่านไลน์ของน้องหญิงจะเห็นชัดว่าในช่วงเวลานั้นเธอต้องการตีตัวออกห่าง เพราะรู้แล้วว่าภัยเริ่มเข้าใกล้ตัว น้องหญิงเริ่มตีจาก แต่ดาวยังคงพยายามยื้อ ข้อความที่สองสาวสนทนากันในไลน์เห็นชัดว่า ฝ่ายไหนไม่ยอมยุติความสัมพันธ์ เวลาผ่านไปจนกระทั่งน้องหญิงตัดสินใจมีแฟนใหม่ และปฏิเสธการไปพบกับดาวหลายครั้ง ไม่นานต่อมาก็มีเหตุดาวกับหญิงทะเลาะกัน และก็เกิดเหตุอุ้มหายไปในเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
จากคำบอกเล่าของน้องดาวนะว่า เขามาเปลี่ยนเสื้อมันมาเปลี่ยนเสื้อเสื้อมันคับแล้วมาเปลี่ยนเสื้อ ก็ลงไปก็โดนอุ้ม
รักสามเศร้าน่าจะพ้นพิษอีกแล้ว น้องหญิงหายตัวไปหลายวัน แต่คดีแจ้งความคนหายที่สน.หนองค้างพลูกลับไม่มีความคืบหน้า
เราก็ดูว่าใครเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับใคร ปรากฏว่า แฟนของดาวในเครื่องแบบเนี่ยเขาสนิทกับกำนันอยู่คนหนึ่ง
ตัวละครแรกเปิดออกแล้ว กำนันสนองสมสิทธิ์คนสนิทของพันตำรวจเอก ซึ่งอยู่ในท้องที่จังหวัดราชบุรี ตรวจสอบแล้วพบว่าลูกน้องคนสนิทของกำนันสนองใช้รถนาวาร่าสีดำ
ปรากฏว่ามันมีอยู่คนหนึ่งซึ่งเขาใช้รถนาวาร่าตรงกับ พยานที่เห็นว่ามีรถนาวาร่าเนี่ยมาอุ้มไป แล้วก็ตรงกับไฟที่ติดดับๆเราให้ลูกน้องไปดูหลายรอบแล้วเรามั่นใจแล้วว่าลูกน้องคนนี้ของกำนันเนี่ยใช่
ตัวละครตัวที่สอง ลูกน้องคนสนิทของกำนันสนอง คือนายโจ๊กหรือนายนิวัฒน์สวยทอง
แล้วพอเราได้ตัวละครก็คือโจ๊กมาแล้วก็เช็คไป โจ๊กหน้าตาเป็นอย่างนี้ เอามาให้พยานแถวนั้นดู เขาก็จะเพราะมันมาแล้วหลายรอบนี่
ตำรวจตามหานายโจ๊กไม่นานก็พบตัวพร้อมกับคำรับสารภาพ
เขาก็รับสารภาพว่าทางผู้กำกับได้ให้ไปเอาตัวมาสั่งสอน
น้องหญิงถูกอุ้มไปจริง และมีคนบงการคือตำรวจยศพันตำรวจเอก ซึ่งมีความสัมพันธ์กับดาว งานนี้กำนันสนองรับงานอุ้มสั่งสอน และใช้งานต่อไปที่นายโจ๊ก นายโจ๊กชวนเพื่อนไปทำงานอีก4คน คือนายภูมิทัศน์พิบูลสวัสดิ์หรืออุ๋ม นายชยุทธเบญชาติหรือจบ นายพานุเมธมิลาหรือจิ๋ว และนายสามารถแสงสิน ตำรวจจุดธูปบอกกล่าวให้เจ้าที่เปิดทาง ไม่นานก็พบร่องรอยผิดปกติตรงที่พักด้านหลังรีสอร์ท
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ดินมันไม่เหมือนเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยตอนผ่านมาเนี่ยดินมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะมันผิดปกติจากที่อื่นไป
ตำรวจจึงตัดสินใจขุดตรงตำแหน่งต้องสงสัย ถึงเวลานั้นพระอาทิตย์กำลังใกล้ตกดิน การขุดหาศพก็ยังคงดำเนินต่อไป
เราขุดลงไปได้ประมาณสัก 30-40 เกือบเมตรอ่ะก็เจอปูนพอเจอปูนปุ๊บเนี่ยมีความหวังเลยว่าต้องใช่ พอเจอปูนก็สั่งทุบปูนสั่งอะไร บวกกับ ตอนที่เข้าไปอ่ะมันสังเกตเห็นแล้วว่ามันมีถังผสมปูนอยู่คิดแล้วว่าเขาต้องเอาปูนมาโบกถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้โบก ของเก่านานเนี่ย ดูจากร่องรอยแล้วมันของใหม่
ไม่เกินเดือน
ไม่เกินเดือน
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
และเมื่อทุบปูนซีเมนต์ออกก็พบศพหญิงสาวนอนเปลือยคว่ำหน้าอยู่ในหลุม ตำรวจมองหารอยสักซึ่งน้องหญิงมีรอยสักที่ต้นแขนด้านซ้าย และที่หลัง
ค่อยๆลาดลงไป ช้าๆช้าๆ ให้โดนเนื้อให้โดน
อยู่แขนซ้ายไม่ใช่ต้นแขนอยู่ตรงกล้าม
นั่นแหละมีรอย
รอยสักมัน
นั่นแหละ
รอยสักใช่ไหม
ลงไปลงไปที่ต้น
ลอกซะแล้วเว้ย
ไม่รูปต้นแขนลงไปลงไป
เมื่อรอยดินที่เกาะผิวหนังจางออก ก็เผยให้เห็นรอยสักที่หลังชัดเจน รอยสักรูปฤาษีเดินดง ตำรวจฟันธงได้ทันทีเลยว่าศพผู้หญิงที่อยู่ในหลุมนี้คือน้องหญิงนักร้องสาวทอมที่ถูกอุ้มหายมานานกว่า30 วัน ขณะที่พิธีฌาปนกิจศพกำลังเริ่ม นางมิรันตีไตรจันแดงผู้เป็นน้าก็เริ่มมีอาการผิดปกติ และพูดถึงผู้หญิงชื่อดาวอดีตแฟนสาวของผู้ตายอย่างโกรธแค้น
กูจะอยู่นี่ กูจะเอามันตายให้หมด ปล่อยกู กูจะไปหามัน กูจะไปหาเราปล่อยกู กูไม่เจ็บ กูจะไปปล่อยกู
ครับขอฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับทุกช่องหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะครับ ขอให้เอาคนผิดมาลงโทษให้หมดทุกคนครับน้องหญิงต้องไม่ตายฟรีนะครับน้องหญิงต้องไม่ตายฟรีใช่ไหม แม่นบ่พี่น้อง เอาไปเห็นเกินไป
แม่มาลองให้ลาฟังเด้อ ลาฟังแม่เด้อลูก จักแม่ที่ลองจบก็จบ มาซอยแม่ลองก็ได้ ก่อนอ้อมแขนของเธอฉันเจอเขา วันก่อนคำว่าเราไม่ใช่เธอ แต่พอเขาทำให้รักกลายเป็นเรื่องเพ้อ จึงได้มาพบเจอในวันฝนพรำ อยากขอบคุณเธอที่เธอมาทำให้หยาดฝนน้ำตานั้นสาดจางไป คนที่คิดว่าดี ก็ไม่ดี เธอก็ดีเหลือเกินที่มาห่วงใย จึงทุ่มเทให้เธอหมดเลยทั้งใจ ไม่ได้คิดเพื่อใจเอาไว้เจ็บช้ำมอบใจให้เธอ แต่เธอยัง ทำให้เจ็บซ้ำเธอทำให้น้ำน้ำตา หนทางจะขาดสาย น้ำจะกลายยางมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกัน และเก่ายังไม่หาย ไว้ให้มัน ไม่รักกันก็น่า จะสงสาร กลางสายลมหนาว ฤดูความร้าวรานช่างนานนัก ฤดูรักสั้นนักโอ้ รักเรา ใจที่หนาวยิ่งหนาวเมื่อลมหนาวบาดลานวอนลมหนาวอย่าซ้ำคนใจเปียกฝน หนทางจะขาดสาย น้ำตะไกลยังมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกัน และเก่ายังไม่หาย ไม่ไว้ให้มัน ไม่รักกันก็น่า จะสงสาร ทนเปียกฝนกว่าสายลมหนาว
นี่คือบทเพลงสุดท้ายที่น้องหญิงร้องคู่กับแม่หนิงนะครับ แล้วก็เท่าที่รู้ไปเข้าฝันเพื่อนๆที่ร้านอีสานของเราว่าอยากให้แม่หนิงร้องเพลงนี้ให้ฟังอีกครั้ง วันนี้แม่หนิงจัดให้แล้วนะน้องหญิงเอ้ย